แผนถือว่าแผนใช้ได้นะครับทำได้ดีขึ้นครับทำได้ดีขึ้น
เอาคนออกแก๊งให้หมดก่อนครับเห็นสลับมาเยอะ
แล้วผมติดใจเรื่องสล็อตเรื่องคนเคลียร์คนคืออะไรนะครับ
อ๋อก็
ถ้าพวกนี้มันโดนสกอร์ทนะ
ใครมาไม่เคยชนะพวกกูเลยจริงๆนะ
อ๋อพี่ตั้มจำไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยโดนสกอร์ทอนอ่ะพวกเชี่ยนี่แหละกาก
เฮียเล่นยังไงก็ชนะ
ไม่ออกบอกดันไงคิดไม่ออกบอก
อ่ะแล้วโฟกัสพอมามันจะมาโฟกัสเพื่อนตื่น
เน้นใต้ไป
กันเยอะนะโฟกัส mood เดิมนะใครเห็นอะไรพูดนะเว้ยเดี๋ยวกูเว็บเสียงต่อให้พูดในวอลเลย
เฮ้ยกลุ่มใหญ่
มาเล่นกัน
รถมารวมกันนะมารวมกันนะมารวม
รักกันเยอะรักกันเยอะเพื่อน
อะไรมึงจะทำ
ไหวนะไหวนะ
มันครบอยู่นะครบ
แผนมดตะน้อยมั้ยเนี่ยฮัลโหลเยสเยสเยสมันมาเป็นรวมหน้าคุกเลย
ดึงช่วยกันกักศพเยอะนะใครได้ที่กักศพพูดเลยนะเพื่อนกล้าพูดนะกล้าพูดทุกคนนะโฟกัส mood เดิมไว้
รถมันแก๊ง40คนปะวะไอ้เหี้ยมึงดูดิมันเข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ก็แผนไอ้มันอ้อมนะมันลงพื้นดิน
โง่ไม่เป็นไรไอ้เรามันลงใต้ไปเขียวได้ปะ
ย้ายมาฝั่งนี้ปะ
ตรงไหนตรงไหน
ฝั่งไหนพี่
ฝั่งป้ายเขียวอ่ะให้มันลง
นี่ไงเรามาลงใต้เขียวเนี่ยมาป้ายเขียวหน่อยมาป้ายเขียวเยอะๆหน่อย
มาป้ายเขียวมาป้ายเขียวฟังพี่ตั้มหน่อยเพื่อนฟังพี่ตั้ม
มาโซนป้ายเขียวให้หน่อยมาโซนป้ายเขียวนะมาโซนป้ายเขียวบัมได้ปะบัมสู้หน่อยบัมสู้หน่อยกูจะพังแล้วกูพัง
รถเขียวก็ได้บัมรถเขียวบัมรถเขียวดิรถเขียว
ไม่
พี่คิดพูดได้
มึงอย่าไปแยกนะอย่าไปแยกนะ
อย่าแยกนะอย่าแยกนะ
เฮ้ยอย่าแยกนะเพื่อนป้ายเขียวเพื่อนป้ายเขียว DMH อย่าแยกนะอย่าแยกนะ DMH อย่าแยกนะ DMH อย่าแยกนะ
ใหญ่
อย่าแยกอย่าแยกใครจะตกมาตรงนี้นะเพื่อนใครจะตกมาตรงนี้นะไอ้เชี่ยใบไม้
มันด้านขวาทางไปคุกอ่ะไอ้นั่นไป
ไอ้เชี่ยใบไม้ไอ้ควายไอ้เชี่ยตาไอ้เชี่ยใบไม้ไอ้เชี่ยควาย
รถแดงมาคันนึง
รถเขียว รถเขียวก็ได้รถเขียวเนี่ยบางสุดแล้ว
เยี่ยมเหรอ
มันมีอีกตัวนึงมันชื่อว่าเหี้ยแล้วไอ้ว่า
มึงได้บัมไหมเนี่ย
เห็นพี่เงียบ
อ๋อไม่พี่ตกรถ
บีเอ็มเขียวเห็นบีเอ็มเขียวไหม
เฮ้ยใครจะตกมาป้ายเขียวนะเพื่อนใครจะตกมาป้ายเขียวนะ
กลุ่มใหญ่อยู่ป้ายเขียวนะ
ลงเลยลงเลย
อยู่ป้ายเขียวนะ
เซตต่อสู้เซตต่อสู้ลงดิ
มาต่อสู้ต่อครัวมา
เดี๋ยววันนี้มาพามาทัศนศึกษามาชมใบไม้ไอ้ขี้กากไอ้เหี้ย
ใบครัวแล้วว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเสียงดังมันชื่อว่าอะไรวะที่มันเพื่อนบอกให้ชุบพี่ที่อะไรวะ
ได้เหรอได้ครับ
เพื่อนรักพี่บัส
มันชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวพูด
มันชื่อมีใครรู้ว่ามันชื่ออะไรวะอีกตัวหนึ่งที่มันบอกว่าชุบพี่คนนี้ทีดิมันชื่อว่าอะไรวะ
ไอ้ตะขบไอ้ตะขบ
หมู
ไปมาเต็มตัวนะเฮ้ยฮัลโหลกลุ่มใหญ่เรามีอีกปะเนี่ยมีอีกปะเนี่ย
เยอะจัง
เฮ้ยเพื่อนเราไปไหน
เตรียมไฟเตรียมไฟ
มา
เฮ้ยใครไม่มีหน้าที่อะไรมาลงนะเพื่อนเนี่ยอย่าประมาทนะมาเล่นด้วยกันนะไอ้เมสเพื่อนเยอะๆนะ
เฮ้ยมารอชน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 
นะดิเมสรอชนนะดิเมสรอชนนะดิเมสรอชน
ชนเลยได้ป่ะชนเลยได้ป่ะชนเลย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 ไปชนพวกกูชนแล้วนะพวกกูชนแล้วนะ
ดิเมสมา
พวกกูชนแล้วนะพวกกูชนแล้วนะ
ดึงศพมา
อย่ายัดตัวเดียวกันอย่าเล่นตัวเดียวกัน
ดึงศพมาดึงศพมาดิเมสดึงศพมาดึงศพมาด้วยอย่าประมาทชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปเล่นไปเล่นชุบเพื่อนชุบเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาเยอะดึงศพมาเยอะดึงศพมาเยอะ
กูชุบมึงขึ้นมามึงต้องฆ่านะน้อง
ดิเมสดึงศพมาดิเมสดึงศพมา
เฮ้ยมันระวังไฟระวังไฟ
ดึงศพมาไปดึงศพมา
ไปตามศพมาไปตามศพไป
อุรุแดงบอสอุรุแดงปืนอยู่
ดีไหมดึงศพหน่อยดีไหมดึงศพหน่อยดึงศพเยอะดึงศพเยอะ
หลังไฟหลังไฟ
มันเอาศพไปหน้า
เอาศพไปเลยกลับมาเติมกลางไฟมาเติมกลางไฟมาเติมกลางไฟ
มันเอาไปเนินเลยนะ
มาเติมกลางไฟ
กลับบนซ้ายได้กลับบนซ้าย
มาเติมกลางไฟ
มีปืนเราคุมอยู่เอาศพ
ฟังเลนบอสได้ฟังเลนบอสได้
ฮัลโหลมาเติมกลางไฟหน่อยมาเล่น
บอสได้
ข้ามายิงหมดเลยบอสข้ามายิงหมดเลย
ฟังเลนบอสได้
มันอยู่ศพอยู่ตรงเพื่อนศพอยู่ตรง
กำลังไปปัก
กองใหญ่เยอะนะศพ
บอสยิงข้างหลังหน่อยบอสยิงข้างหลัง
ศพอยู่ตรงเนินหน้าคุกเยอะนะศพอยู่ตรงเนินหน้าคือ
ล้มปืนล้มปืนหลังบ้านเราล้มไอ้ไปเอาปืนก่อนไปเอาปืนก่อนไปเอาปืน
หลังบ้าน
มันทะลุไปศพไอ้
ตายละพี่ติ๋มตาย
ยิงครบตรงกลางหน่อยยิงครบตรงกลาง
มาจุ่มหลังบ้านนะมันมาจุ่มหลังบ้านเดี๋ยว
หลังบ้านโดนนะอย่างเงี้ย
ตายหลังบ้านตายหมดหลังบ้านตายหมดหลังบ้านตายหมด
บอกเลยเล่นยากจริงไอ้เหี้ย เล่นยากเราไอ้เหี้ยกูบอกเลย เพื่อนเราตายโคตรไวเลยเหี้ยไฟตรงอ่ะ
เมาดิเมาดิกูฟิตปืน
ไม่ไหวหรอกวันไม่มีเพื่อนเลย
เฮ้ยมันแอบลีนะย้ายศพได้นะ
เมื่อกี้จังหวะมันน้อยไอ้เหี้ยจังหวะมันล้มแล้วด้วยไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอกมันจูมันก็เล่นยากมันจะโดนซ้ำเว้ยเพราะผมอยู่ดงมาเลย
มาหมดปุรีหลังมา
สวย
กูยิงกูไม่อะไรบ้าอะไรคนที่เกิดอะไรบ้ากูจะตาย
เฮ้ยอย่าดันไปตายอย่าดันไปตายขอร้องขอร้องอย่าดันไปตายนะ
อย่าตายนะรอ
กลับบ้านนะกลับบ้านนะทุกคนในวอลกลับบ้านนะฮัลโหล
เกิดอยู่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 กลับบ้านนะกลับบ้านนะกลับบ้านนะ
มึงกลุ่มศพออกเลยนะ
ปืนมันอยู่บนเขาเห็นปะ
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ใครโหดโหดใครรู้ตัวโหดไปเล่นเลย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านย้ายศพย้าย
กลับไปฆ่ามันได้ปะ
ย้ายศพมาเล่นมันย้ายศพมาเล่น
ย้ายศพมาดึงศพดึงศพดึงศพมาดึงศพดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนฟังกูดึงศพมาดึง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 มันเป็นเนินนะระวังนะมันเป็นเนินนะ
มาถนนดึงศพมาถนน
ถือศพมาเอาศพมาถนน
ดึงศพมาถนน
เอาศพมาเอาศพมาถือศพมาให้หมดถือศพมาให้หมดถือศพมาให้หมดถือศพมาไม่เล่นแล้วไม่เล่น ถือศพมาถือศพมา
หน่อยไอ้ไม้ช่วยเพื่อนก่อนไหมไม้ช่วยเพื่อนก่อน
ดึงศพมาเล่นมันดึงศพมาเล่นมัน
ดึงศพอย่าเล่นได้ป่ะอย่าเล่นได้ป่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวกูไป EMP ให้
ดึงศพก่อนดึงศพก่อน
ตอนเอ้ยเพื่อนโดนซ้ำบอสซ้ายมือ
เฮ้ยกูไป EMP แล้ว EMP มึงเห็น EMP ป่ะมึงเห็น EMP ป่ะมาเอาศพมาตรง EMP
ซ้ายมือบอส
บอสจะทำให้บอสจะทำให้
ยิงตัวอุ้มพี่บานหน่อย ยิงตัวอุ้มพี่ตันหน่อย
ดันหน่อยดันหน่อย
ยิงตัวอุ้มพี่ตันหน่อย
23ค่อยๆเล่นมึงดึงศพมาดึงศพค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไอ้มอนกลับมา
ไม่
ยิงตัวอุ้มพี่ตันหน่อย
รอฆ่าตัวมึงรอฆ่าตัวมา
บอสซ้าย ระวังนะ
มึงใจเย็น
บอสซ้ายใกล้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 
กูขอแค่อย่างเดียวมึงดึงคนละศพแล้วมาเดินกลับมาอย่าอีโก้อย่าอีโก้ดึงมาดึงมา
ต้องถือทุกคน
ฮัลโหลกดให้หน่อยดิหลังบ้าน
ดึงศพมามันแพ้ได้นะ
โดนซ้ำโดนซ้ำ
มึงชุบเพื่อนกูทำไมเนี่ยไอ้โง่ไอ้ควาย
บอสแก้เพื่อนหน่อย
ศพก่อนดึงศพมาดึงศพย้ายมา
เยอะดึง
ศพน้อยนะศพน้อยนะ
มาตรงกลางดึงศพมาตรงกลางดึงศพมาตรงกลางดิดึงศพมาตรงกลางดิ
ตบกูล้มกูล้มยิงกูหน่อยบนเนินบนเนินรางรถไฟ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 ต้นไม้ตายสวย
ให้ปืนมันเกิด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 
กูจะยิงกลางไฟนะกูจะยิงกลางไฟกูจะยิงกลางไฟ
ล้มปืนมาล้มสอง
เอาปืนมาดิต้องเอาปืนมัน
ไฟทะลุไปบอกทะลุไปเอา
บอสมาพี่บอสบอส
ไม่ไอ้เหี้ยโทษพี่คิมดึงศพไม่ได้ชุบพี่คิมดึงศพไม่ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวชุบพี่คิม
เดี๋ยวมาไปเล่นไปเล่น
ไหวไหวรางรถไฟตันจะตายรางรถไฟตันจะตายโฟกัสเสียงให้ตันหน่อยโฟกัส
ได้ได้ได้พวกเหี้ยนี่โง่อยู่แล้วพวกเหี้ยนี่โง่อยู่แล้วพวกเหี้ยดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ศพเยอะมาก
โง่ไอ้ควาย
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ศพเยอะมากมึงแค่คนละมือคนละมือกลับมาบ้านคนละมือดึงศพคนละมือกลับมาบ้านชนะเลยชนะเลย
มาแล้วน้องชาย
ดึงศพคนละมือกลับมาบ้าน
คนละมือคนละมือคนละมือโครงการโครงการเพื่อนโครงการโครงการตบไอเด็กเชี่ยใบไม้
กระจอกไอ้ควายเหี้ยมึงมาจากไหนมึงกลับไปนั่นเลยนะไอ้สัส
ปืนเนินล้มปืนเนินล้ม
มาจากไหนมึงกลับให้ไวเลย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 เหี้ยกระจอกจัดเหี้ยกระจอกทั้งเซ็ตมึงไอ้ควายกระจอกไอ้ควายกระจอกจัดไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึงวะไอ้ควายมึงทำเหี้ยอะไรของมึงกระจอกไอ้ควายกระจอกกระจอกไอ้สัตว์กระจอกไอ้ควายกระจอกอะไรของมึงเรื่องอะไรมึงมึงกลับไปสลามของมึงเลยนะไอ้ควายเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกกระจอก
กินตามมาดิกิน
ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยใบไม้
ควายเอาแม่งเดียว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 สัตว์
สวยด่าซีที่แล้วด่าซีที่แล้วพี่คินจี้ซีที่แล้วพี่คินจี้ซีที่แล้วจี้ซีที่แล้วซีที่แล้วที่มันมาช่วยพี่เอหมดเลย
เดียวเดียวเดียว
สวย
เอาเดียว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 เอาอีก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 อะไรวะมาด่าว่าอะไรกูอยากได้ยินด้วยมึงอย่าขับคนเดียวดิ
ไอ้เชี่ยใบไม้ตัวควายเลยบอกให้ตัวพังแกงแพ้เลยไอ้เชี่ยใบไม้เชี่ยควยเชี่ยใบไม้สัตว์ไอ้เชี่ยใบไม้ใต้ตีน
พี่คินเฮ้ยพี่คิน
พี่คินเดี๋ยวบ้ายอพี่คิน
โฟไปหน่อยโฟไปหน่อยไปเอาให้เขาโดนปรับเลยไปเอาให้เขาปรับเลยคิน
ครับพี่ผมด่าผมบ้ามาปรับหัวผมได้ครับ
หยุดหยุดหยุดมึงหยุดพูดเสียง
ใจอย่างนั้นนะพี่อย่างนั้นพี่คินบอลไม่เป็นไรพี่คินไม่เป็นไรพี่คินออกเลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
ไม่เป็นไรโดนจับแล้วไม่เป็นไรโดนจับแล้ว
เดี๋ยวให้สภาปรับเลย
ไอ้บัสด่าอะไรกูเห็นนะบัส
โอ้จัดเลยว่า
อะไรของมึงอ่ะ
ชนะอีกแล้วเนี่ย
กูไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะกูอยากซัดกับมันอีกได้ไหม
เอาดิเอาดิอยากเล่น
กูขอได้ไหม
ไม่มีรถ
รู้สึกยังมัน
พรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ว่างกันปะพรุ่งนี้ว่างกันไหม
พรุ่งนี้ผมไม่ว่างนะผมมีอีกที่นึงนะ
โอเค
อะไรพี่ตั้ม
งั้นถือว่ามัน
ขอโทษพี่ขอโทษเมื่อกี้ถอดหูฟังด่า
มายืน
เก็บรถด้วย
อยากถ่ายรูปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เก็บรถด้วยนะเก็บรถด้วยนะ
มายืนแบบอบอุ่นให้หน่อยมายืนแบบอบอุ่นหน่อย
ครับ
เดี๋ยวรอสภาสักครู่ครับแป๊บนึง
นี่ครับ
ถูกไหมครับ
สภาที่ไปดูรี่คู่
ครับพี่ตั้ม
โค้ชกับไดมอนด์เฮดมายัง
รอยยิ้มที่หายไป เจอทอนดีจ่าย แบงค์พันค่าก๋วยเตี๋ยวมันแค่101เลยต้องทอนนะ น้องหลุย5 5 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
ขอถ่ายรูปแป๊บ
เล้งมึงจดนะ โอเคพร้อมคุยทั้งคู่ไหมครับ
ครับครับ
พร้อมครับ
มีตรงไหนขอโทษโพยไหมครับทั้งคู่
ฝั่งผมไม่มีเลยครับ
ฝั่งผมก็ไม่มีเลยครับ
โอเคเคลียร์เงินได้เลย
ไอ้ดีเลยครับ
เห็นว่าหลุยติดหลุยต่อป่ะครับ
ต่อเลยครับ
แค่เห็นคนในแก๊งวงไฟพูดว่าจบนี่กับมึงกับกูได้เรื่อยๆตอนสกอร์นำอะครับ
ไอตั้ม
พี่ตั้มจะเล่นเหรอ
น้อง
ใช่ครับ
ทำไมน้องร้องไห้คะ stream แล้วนะปลอบน้อง
แพ้เงียบปากครับจ่ายเงินก็ได้มา
โอเค
1462ครับ
save น้องหลุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำตาจ๋าหลุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อย่าร้อนพี่เอาตังค์ไว้ก่อน
ฝันร้ายเมกาไม
สนุกไหมครับพี่ตั้ม
ไม่ถามแล้วเหรอครับว่าสนุกไหมครับพี่อ่ะ
นี่กูเริ่มไม่รู้แล้วว่ามึงคุยเล่นกันหรือมึงแซะกันจริงๆเนี่ยกูเริ่มแยกไม่ออก
ไม่ได้แซะครับพี่คุยตรงๆเลยครับ
หยอกเล่นเฉยๆครับพี่ใบอยู่ไหมครับตรงนี้ ต่อไหมครับ
พาโอเลสจัด
แผนถือว่าแผนใช้ได้นะครับทำได้ดีขึ้นครับทำได้ดีขึ้น
เอาคนออกแก๊งให้หมดก่อนครับเห็นสลับมาเยอะ
พอแล้ว
เอาไปครับพี่ต้นครับพี่
มีปัญหาอะไรกับแก๊งผมหรือเปล่า
พอแล้ว
ไม่มีครับ
เดี๋ยวกูจะมีแล้วเดี๋ยวกูจะมีแล้วพอแล้วเห็นไม่เตือนก็เอาใหญ่เลยเฮีย
เตือนพี่ตั้มหน่อยครับพี่วัน
มึงด้วย
โอเคครับพี่ครับ
ฝั่งแพ้รับโปรเดตไหมครับ
รับครับ
รับไว้มั่งก็ดีมึงอ่ะ
ครับพี่
มีตรงไหนที่ report ที่ผมต้องรู้ไหม
โทษพี่
อ๋อเรื่อง crash ครับพี่แบบปืน crash แบบว่า fight ที่แล้วเราเปิดวงมาแค่เรื่องเดียวเลยครับพี่ เปิดวงมาแล้วแบบเปิดวงไม่ก็คือเพื่อนผม crash ตั้งแต่ตอนที่กำลังแบบแยกย้ายพี่วันตอน fight จบอะแล้วเพื่อนผม crash ทีเนี้ย เข้ามาปุ๊บแล้ววงมันเปิดอะแล้วสภาไม่ได้เปิดให้ไม่ได้ปิดให้เขาบอกว่ามันไม่ได้ใช่มันลำบากครับใช่แบบอาจจะตรงนี้มันแค่ตรงนี้เลยครับพี่ ที่เหลือก็ปกติเลยครับ ไม่น่ามีอะไรขอโทษแล้วก็สนุกเหมือนกันครับ
อ่ะมีไดมอนเฮดมีไหม
มีครับผมติดใจเรื่องสล็อตเรื่องคนเคลียร์คนคืออะไรล่ะครับ
อ๋อก็นี่ไงครับ ABC ไงเห็นไหมครับ
ทำไมครับเป็นอะไร
ก็เคลียร์คนเข้าออกให้พร้อมครับ ตอนนี้ผมไม่พร้อมของพี่ให้พร้อมเลยครับ
ทำไมต้องบอกด้วยครับเป็นชนะเหรอ
เป็นห่วงครับ
ที่มาบอก ห่วงเรื่องห่วงเรื่องอะไรครับ
ห่วงครับ เอาเป็นห่วงไม่ได้เหรอครับ
ไม่มันจะเป็นต้องห่วงกันได้เหรอครับ
ได้ไม่ได้ครับ ตอบคำเดียวถ้าไม่ได้จะไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้ครับไม่ต้องยุ่งครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวออกไปมึงจะซักกันอีก
เสียงสั่นชิบหายมันจะร้องไห้ปะนะ
ออกไปผมไม่แล้วครับไม่
ก็ เขาดูมีปัญหากับสล็อตคนในแก๊งผมอะครับแค่นั้นเลย อิชาเหรอครับ
ไอ้นะครับ
อิชาเหรอ
พอแล้ว
ก็คนที่เอามามันแบกไม่ได้มันก็ต้องรับสภาพหรือเปล่าครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับอย่าเพิ่งร้อนครับ ตอนนี้ผมไม่ได้
พอเลยทั้งคู่พอเลย พอเลยนะยังไม่อยู่กูปรับทั้งคู่นะ
โอเคครับพี่วันหยุดแล้วครับ
กูจะปล่อยมึงออกนอกสภาดีไหมเนี่ยอ่ะถ้าเกิดจะมีเรื่องกันใหม่กูขอเรื่องใหม่นะกูไม่เอาเรื่องตรงนี้แล้วนะ
โอเคครับพี่วันโอเคครับพี่
ขอเรื่องใหม่นะแยกย้ายได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่วันขอบคุณครับ
ครับชนะอีกแล้วว่ะขอบคุณครับ
พอแล้ว
กูอยากใส่กูขอแซะมันได้ไหมอะ
พี่ตั้มแต่ว่าเขาเอาพวกนี้มาไม่เคยพามาชนะเลยนะพี่
ถ้าพวกนี้มันโดนสกอร์ทอนนะ
ไม่เคยชนะพวกกูเลยจริงๆนะ
อ๋อพี่ตั้มจำไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยโดนสกอร์ทอนอะพวกเชี่ยนี่แหละกาก
เฮียเล่นยังไงก็ชนะ
ก็คนของมันกากไงที่พามารู้จักแต่พวกควาย
เบอร์อยู่ไหนวะเบอร์ไปถ่ายรูป
ไอเบลพากูไปเบิกรถก่อนไอ้เหี้ย
เอามาแต่ละตัวสู้พุ่งไม่ไหวหรอกจริงแล้ว
ไม่ตอนที่เขาอยู่ GOAT เขาไม่ชนะแต่พออยู่แล้วชนะเลยแสดงว่า
ตั้งแต่แก๊งไอ้ตั้งแต่กาเซียสของแม่งแล้วที่มันไปอะ
แสดงว่าแก๊งเขา
กะเหลี่ยงกันนั้นเรียกว่าแก๊งกะเหลี่ยงไม่ใช่กาเซียนนะ
พี่คุยกันเฉยๆคุยกันเฉยๆ
พี่ตั้มพารถให้หน่อยได้ไหมพี่
มีงานนัวไหมเนี่ยมีงานนัวไหมเนี่ย
รถหายอ่ะ
ไปคุยที่อื่นพอแล้วพอแยกย้าย
เฮ้ยพี่เวอร์ฟังดิ
อีกว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปหาเรื่องให้นะ
ไป
พี่ถือปืนแล้วพี่ถือปืนแล้ว
ใครยิงเขาอีกบ้านเดี๋ยวกูยิงให้ปะ
เฮ้ย
ให้พี่โตยิงตัดไข่พี่โตยิงดิพี่โต
อย่าไม่ควรนะไม่ควรนะ
ไม่ก็รอบที่แล้วกูมันรีเฟกไว้กูเห็นเพื่อนโดนยิงกูก็เลยยิง
ยิงเลยยิงเลยก่อน
อย่าเกลียนอย่าเกลียน
กูเห็นใครไม่รู้ว่าโดนยิงตรง R50 อ่ะเพื่อนล่วงอ่ะ
นี่เป็นคุยแล้ว
ยิงที่ยิงที่กูอนุญาตอ่ะกูคนนึงให้ยิงเลย
บอกพี่ยินอนุญาต
สีไปไหนหมดวะไฟฟ้า
ขอเขย่าหน้า
ใครเดินไปอีโมพี่คิมให้เงิน5 ล้าน
เอาเปล่า
เฮ้ยจะแพ้เสียงในหัวนะ
กูยังไม่ได้พูดเลยเฮ้ยกูยังไม่ได้พูดเลย
ว่าพี่ตั้มหลัง
พี่คิมเลย
อาการจะ